งามหลากินเหล้าขาว
กินหลายๆก็นั้น
ว่ามันเฮียมันเฮียเสียดาย้
โอ ยตีน่าเอา บวก5 บาท
ไอเอกก็เจ้าภาพเนาะเจ้าถิ่นเอาให้เอกก่อน
อ๋อเอาก่อนเอาก่อน
สาวลาว
อ่ะเบิ่งเด้อ
อ๋อ <laughs> อยากซิม คิดอยากซิมเราเองอัตโนมัติว้าย
ว่าเอสาวลาวว่ะคืองามเนาะ
บ่ขมเคือน เราอยู่แล้วสบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาสิมา ดังไฟ ปิ้งปลาหมึกเนาะอยู่เฮือนไอเอ
ดังไฟที่ประเทศไทยเห็นไหม
ดังไฟที่ประเทศไทย ไอเอเรามักยากเนาะเอเนาะ เรามีเตาแก๊สแต่เราบ่ใช้ <laughs> เพื่ออยากให้ FC เบิ่งวิถี ชีวิต ดั้งเดิมของตีน่าเนาะว่าตีน่าเฮ็ดแนวใดนะ วันนี้เราจะมา ดังไฟก่อน มันจะบ่มีไม้อ้อยเครือนะเนาะ คืออยู่บ้านตีน่า
<laughs> คลิปที่หน้าหนึ่งเขา2 ล้านวิว3 ล้านวิว
แต่บ่มีคนจื้อปานใดเดะส่วนหลายมีแต่คนจื้ออันขาขาว <laughs>
<laughs>
บางคนเขาเบิ่งเขาก็จื้อเนาะ
บางคนเขาจื้อแต่ขา
จื้อแต่ขา
ส่วนมากแล้วอยู่ทางลาวเนี่ยที่น่า
อ๋อ
แพงบ่ปลาหมึกโลนึง
แพง
แต่ละประเภท
มันขึ้นกับอันประเภทปลาหมึกว่ามันเป็นอัน
ปลาหมึกชนิดใด
ชนิดใดขึ้นกับชนิดปลาหมึก
มื้อนี้ก็สิพาน้องตินามาย่างปลาหมึกกันนะครับนี่ ดังไฟก่อน
ดังแท้ต้องแนวนี้เด้อทุกคน ดำ
<laughs> คนดังตัวเนี่ย
คนดังนั้นคนนั่งเบิ่ง <laughs>
<laughs>
ที่จริงแล้วฉันเป็นคนดังมาก
ดังอะไร
ดังไฟ
ดังไฟนี่แหละใช่ไหม
ฉันเป็นคนดังจริงๆดังอีหลี
ดังอีหลีดังอีหลี ตอนนี้ดังแล้ว
บ่มีทาน
ทันอยู่ในหลากรรมใช้รถหัน
บ่แม่นเปื้อว่าย่านเปื้อนเลยมันน้อยอะนะมันหมุนมันสิได้บ่
ได้
มันสิบ่ดับนี่วะ
บ่ดับดอก
เสื้อเอ
นี่อะ
ค่อยๆใส่มันลุกก่อน
น้องตินาก็สิย่างปลาหมึกดังไฟย่างปลาหมึกแล้วก็สิไปตำแจ่วสูตรเอาสูตรตินาเลยเด้อ
ตำ
ตำแจ่วซีฟู้ดเนาะ
เจียวซีฟู้ดสูตรมั่ว <laughs> เจียวซีฟู้ดสูตรมั่ว
เฮาก็อยู่นำกันอยู่กินกันแบบบ้านๆเด้ตินา วิถีชีวิตก็พาไปค้นคว้าแล้วก็ศึกษาเบิ่งแล้วก็เอาจั่งซี้ล่ะเอาการมาใช้ชีวิตอยู่ในไทยนำนี่ล่ะ
แม่น สิลุกบ่เนาะ
คุณเป็นคนดังแล้วคุณดังแล้วจะติดไหม
ติด
<laughs>
เดี๋ยวกำลังลุก สาวลาวบ้านนาสิบ่ฮู้ดังไฟ
ระดับแล้วแม่นบ่ ทานมุนๆแหน่จักหน่อยมันสิเบิดละ
ถ่ายมันนั้นบ่มีเกิบบ่มีเกิบ
ให้ดังหั่น ดังไฟไว้เรียบร้อยแล้วครับกะสิในขณะที่รอไฟติดกะสิมาหาบักนาวบัดนี้
เบิ่งมากมันมีน้ำเนาะ บ่มีเหล็กมีแก้วตีนี่
บ่มีดอก
บ่ได้ใส่เกิบ มากนี่ มังนาวบ้านเอแน่นดีเด้มีน้ำ
มีน้ำไหลบ่ที่น่ะ
น้ำไหล แต่ว่ามันมีแก่นเนาะนี่
ให้มาใส่
มะนาวอยู่เฮือนตินาบ่มีแก่นเลย
ให้มาใส่ชีวิตในไทยก็มาอยู่อีหลีเนาะมาใส่อีหลีเอาตามระบบเลยเนาะ
ใส่คืออยู่เฮือนเฮา
ใส่คืออยู่เฮียนเลย เหตุการณ์เกิดขึ้นจังได๋อ้ายไทยท่านผู้ชมทางบ้านเบิ่งอีหลีเด้นี่
โอเคไป
เอาคือใส่หน่อยแท้
โอ้ได้แล้วใส่
ได้แล้ววะ
บ่พอจะเอาเติม
มาเฮามีสูตรจังไดนี่โคกปูสาดบ่มันแฮ่งอันบ่ปุกปุกบ่ปักไม่ใส่ทั้งพุ่นบ่
ลองเบิ่ง
ฮะ
ลองเบิ่งว่ามันสิยินเสียงบ่คันเวลาเฮาตำมันสิรบกวนบ่เฮาสิตำอยู่ไส
ใส่พื้นก็ได้
ตำใส่
ได้เอาสาดมาปูให้ นี่ อุปกรณ์ใส่หยังแน่
ครก
โคก
สากอยู่ไสบัดนี้
สาก
ซอกก่อน นี่ อันตัวก็เจ้าเฮ็ดยนต์ปั๊บปั๊บปั๊บอะไร
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งก่อน เกลือแป้งนัว โอ้ไห้
ลักมาจากเสียงขวางได้น่ะ
ลักมาเบิดให้เลยวะอยู่ดอกนะ
<laughs> ทุ่งไหหิน
ลักมาได้จังใดวะ น้ำตาลแป้งนัวโอเค ก็จะมีประมาณนี้เนาะทุกคน
มีดเด้มีดเด้
แม่นเดี๋ยวซอกเอานั้นก่อน มันบ่ลืมเดี๋ยวบ่แม่นเฮือนเฮาเลย ตกมือมีดก่อน มีดเข้าอยู่บ่เนาะ
เขา
<laughs> มีดอัน
มีดลายแห่งบ่เขาติเขา บ่จับเบิ่งจังสิว่าบ่เขา
มีดบ้านยูทูบเบอร์ <laughs> ไปตัดเหล็กมาบ่จัก มาเดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งเนาะว่าใส่หยังแด่เนาะ เดี๋ยวจะมาใส่ แป้งนัว ใส่บวงหนึงพอเนาะเพราะว่าใส่น้ำเด้
ปาดแป้งนัวบวงหนึง
เฮาใส่เกลือเด้ อย่ามาดราม่านะ เกลือเราต้องใส่ประมาณนี้เนาะอย่ามันเค็มเพราะมันสิใส่น้ำเด้
มันใส่หลายแท้
เฮายังสิใส่น้ำ
บ่ อย่าเถียงนะตีสิเฮ็ดดอกติ
ผักเทียมมีบ่
นี่หันอยู่กระสาดจาดหัน
เขาปอกบ่บ่ปอกอ่ะ
ตามอัธยาศัยเลย ควันเริ่มกลุ่มเข้ามาแล้ว <laughs> ตามเครื่องทาครับ
เอาสิลวกเอาหรือสิปิ้งเลย
ดังไฟก็สิได้ปิ้งกันตัว
ลืมเกี่ยม เป็นยัง
ปกติแล้วตีน่านี่เฮ็ดกินดูบ่ปลาหมึกเมนูพวกนี้
ก็ธรรมดาแต่ว่าส่วนหลายก็ซื้อมาแล้วก็ซื้อแจ่วหั้นนะบ่ค่อยได้ตำ
อืม
เพราะว่ามันง่ายเด้ เพราะว่าอยู่พุ้นมันสะดวกสบายอยู่แล้วคันว่าอยู่บ้านเราบ่มีเราก็ได้ตำเอานี่แหละ
อืม
ว่าติน่าเคยขายจี้เอ็นตอนนั้น
อืม
ตำแจ่วเอง ลูกค้าหลายหลายขายมื้อหนึ่งหั้นได้
ขายอยู่ไสอยู่ภาคเบือก
เออขายอยู่บ้านเด้เฮ็ดเป็นตูบเป็นตูบตอนนั้นขาย
โอ้หั่นบ่
วางสงกรานต์เออ
เออ
ขายได้อันมื้อหนึ่งหั้น ได้กำไรรวมเบียร์รวมหยังได้ล้านปลาย
ป๊าดคือบ่เฮ็ดต่อ
เฮ็ดต่อมันก็คือว่าหั้นแหละขี้ปากเขาแบบเขามักจ่มมักเว้าอีสาก็เลยโอ้อย่าซะ
โควิดวะ ไทบ้านวะ
อืม
ว่าเราเสียงดังวะ
บ่แม่นแบบเขาอิจฉาโอ๊ยบ่อยากเว้าหลายเนาะเดี๋ยวเขาสิว่าเราเว้าพื้นแต่ก็เว้าสู่ฟังอะไรนะบ่อยากเว้าแต่ก็สิเว้าสู่ฟัง
เออเอา
ก็เว้าให้ฟังน้อยๆเอาใส่อีกหัวหนึ่งก่อน
คนซื่อเนาะติน่าเนาะคิดออกยังเว้าไป
เอาอันนี้เป็น อันแท้ได้กับเจ้าอิสา ที่จริงที่น่าจ้างอันกับเจ้าเฮ็ดตูบให้หั้นนะก็จ้างเพื่อนั่นแหละเฮ็ดตอนสงกรานต์แล้วบัดนี้มันก็บ่โอเคเพราะว่าตีน่าก็คนเดียวได้เฮ็ดคนเดียวหั้นนะ
อืมๆ
มันก็มีปัญหาหลายแด่โอ้อันนี้เน่าใส่บ่แซ่บ เขาก็เว้าเขาอิสาเด้ ขนาดเฮ็ด YouTube นี่โอ้เขายังจมเขายังไปเลาะเว้าจนทั่วว่าตีน่านี่มีผู้บ่าวไทยเลี้ยงตอนไอ้ส่งเงินให้หั้นเด้ตอนนั้น
เอา
เขาว่าผู้บ่าวไทยเลี้ยงเขาว่าสิเด้
ก็ส่งให้ตั่วติน่า
เออ
เฮ็ดงานให้อ้ายอ้ายก็ต้องส่งอ้ายก็ต้องดูแลติน่าตั่ว
แม่นแล้วเขาเลยเว้าเขาอีสาหั้นนะว่าตีน่าหั้นมีผู้บ่าวไทยเลี้ยงจั่งซั้นจั่งซี้ไปเป็นโน่นนั่นโน่นนี่หั้นนะช่วงหนึ่งเด้ช่วงหนึ่งหั้นตีน่าพัดอันถ่ายคลิปตลอดอิหยังหั้นนะ
อืม
ตอนนั้นช่วงนั้นแหละช่วงได้เงินนั่นแหละ
มันก็ต้องส่งอยู่แล้วแบบเราดูแลกันติน่าก็เฮ็ดงานอ้ายก็ได้ผลประโยชน์จากติน่าเด้ ก็ต้องเป็นทำงาน ตั่วเนาะ
ก็ว่าแหละคนมันบ่เข้าใจนะ
เออสร้างเพิ่นเถาะ
เดี๋ยวจะมาตำเนาะทุกคน เดี๋ยวเข้าตาเนาะอันนี้มันบ่แม่นมะเผ็ดแห้ง ไอ้เอเคยแต่งกินบ่สิมาขายไอ้เอเนาะมื้อนี้
บ่เก่งปานใด
ตอน <coughs> กินเมี่ยงเมื่อวานนี้นะทุกคน
อืม
ไอเอ <coughs> ไอเอเราอัน บ่บอกว่ามักเผ็ดๆเนาะฟาดใส่บักหลายๆเจ็บท้องบัดนี้
อืม บ่รู้เดะบ่รู้
ไอเอก็เที่ยวเข้าห้องน้ำเฮ็ดเส้นจีน่าก็ยังว่าคือบ่ถ่ายตอนนั้นเข้าห้องน้ำเด้
<laughs>
อ่ะตำก่อนบัดนี้ แจ่ว ซีฟู้ดสูตรมั่ว
เอาเดี๋ยวอ้ายเอาปลาหมึกไปย่างถ่าตีน่าตำถ่าเด้อ
โอเค
อันนี้ครับปลาหมึกเฮาซื้อมาเฮาก็ล้างน้ำเกลือจักหน่อยครับพี่น้อง ล้างน้ำเกลือนิดนึง ตัวใหญ่ไปเลย นี่ ย่างแบบบ้านๆครับ เอา ค่อยมาพลิกเอา ตามแล้วแล้วแจ่วน่ะ โอ้หน้าตาแจ่วน้องตีน่า นะหลังจากที่เฮาเฮ็ดปลาหมึกเรียบร้อยแล้วครับก็สิ ทำการซอยครับ
ตอนใหญ่บ่ตอนใหญ่เลยเนาะ
พอดีคำไปเลย
มันอยาก
สาวลาวกินอาหารทะเลที่ประเทศไทย อยู่ไทยโลละ320เด้ติน่า ตกอยู่แสนกับ50 60,000เด้
แพงเนาะ
ประเภทนี้นะ
ให้เอบรรยายเนาะว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด
เออค่อยซิม
บ่แซ่บก็ต้องเว้าว่าบ่แซ่บเด้อ แซ่บก็จึงเว้าว่าแซ่บ <laughs> หนวดมัน หนวดมันนี่เฮาเฮ็ดมันนี่ก็ได้
โอ้ยแต่แซ่บเนาะติน่า กินห่อใส่ผักเนาะ
ตก ได้แล้วเนาะนี่
ซื้อเบียร์มาแกล้มบ่บัดนี้
ก็ได้
<laughs>
ได้เสมอ
ก็ได้
บ่แล้ว
เอาสิให้ตีน่าลองชิมเบียร์ไทย เดี๋ยวอาทิไปซื้อเบียร์มาแกล้มให้ตีน่า เบียร์ไทยเนาะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองซิมก่อน ยั่วๆเอ ในแจ่วเราตำเองเนาะใส่อันนี้ไปเลยซะ
เป็นไง
แซ่บ
นำเสมอ เดี๋ยวสิให้อยากซิมเบียร์ยัง
เบียร์เมื่อคืนนี้เราซิมแล้วเนาะ ซิมตัวใดเนาะ
กินเสียกินสร้างกินซิง
สิ่งกินแล้วอยากซิมเหล้า
แล้วเขาน่ะ วะ
มันเป็นยังไง
เอาบ่
ลองไปเลย
เอาสิไอ้บ่กินสิให้ตีน่าซิมเบิ่ง
กินน้ำกันตัว
กินเบียร์ได้อยู่
กินน้ำกัน
กินเหล้าขาวน่ะ
กินน้ำกัน
ฮะ
เราเขา
อยากกินเหล้าขาวไทยบ่ติน่า
ไปลองชิม
เออได้ได้ซื้อมาให้
กินนำกัน
โอเค เอา คอนเทนต์นี่เอาเหล้าขาวกับเหล้าขาว นี่ครับ อาหารน้องตีน่าก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ว้าว เกือบ มันยัง
เอา อ้ายมีเนาะมาฝาก มาตอน
เจ็บกระเพาะแล้ว บ่ฮ้อนท้องบับอ่ะ
<laughs> นี่หัวหน้า นี่
อะไร
นี่ล่ะเหล้าขาวประเทศไทย ลองมาได้เอาแค่
ซิมบ่เคยกินจักเทื่อ
อย่าฝ่าซิมนี่ใส่นี่ก่อน ปกติเราต้มอยู่พุ่นก็กินหลายบ่
ก็ธรรมดา
เอาก็กินเป็น
อันนี้มันป่นอันนั้นมาเครื่องมันบ่หอมคือเราเบิ่งดมเรามันตำเป็นแล้วนี่
โอ้เคยได้กินแต่แห้งๆกินดอกบ้านเฮาเขาดังมันบ่ได้เลยว่ะ
งามหลากินเหล้าขาว
กินหลายๆก็นั้น
ว่ามันเหี่ยมันเหี่ยเสียดาย้
โอ ยจีน่าเอา บวก5 บาท
ไอเอกก็เจ้าภาพเนาะเจ้าถิ่นเอาให้เอกก่อน
เอาก่อนเอาก่อน
สาวลาว
อ่ะเบิ่งเด้อ
อ่ะ <laughs> อยากซิม คิดอยากซิมเราเองอัตโนมัติว้าย
บ่เอสาวลาวว่ะ คืองามเนาะ
บ่ขมคืออัน เราอยู่ลาว
หน้าขาวเอามาฝากอีหยัง
เอาที่มาขายให้พวกแม่นั่นนี่
ครีม
โอ้เสยตุยว่ะ คมบ่
บ่ซ้ำมันเราอยู่ลาวได้เราอยู่ลาวขมกว่านี้อีก
<laughs> นิ่งเสยปานบ่กินหยังวะ
เอา กินแล้วเย็นคอแซ่บ
โอ้ มาละ เอากินกินเอ้ยอันเสียยินเสียยิน
คันไปกินเบียร์คันไปกินเหล้าต้มอยู่ลาวนี่
อ่า
กินบ่ได้เลยสุเจ้าคันว่ากินอันนี้บ่ได้นะ
อ่า
อยู่ลาวขม
อันนี้มันก็ยากแล้วเนี่ยกินยากแล้วเนี่ยเพราะอ้ายนะ
คันว่ากินอยู่ลาวนี่ฮ้อนลงท้องอันนี้มันยังฮ้อนคาอยู่คอเลย
บ่ฮอดท้องกันบ่
เออบ่ทันฮอดท้อง
<laughs> เอากินเป็นคู่ตัวตามฮีตามคองน่ะ
เดี๋ยวเย็นให้เอกก่อนเต็มจอกวะ
บ่ ให้ยินให้ยินให้ยิน
มานั่งแม่
ให้ยินให้ยิน เอามามามา เฮ็ดเรียงเมียให้ยินให้ยิน ให้ยินพุ่นล่ะ นี่ ผ่านเสียยินครับวันนี้
กันใจกลืนลงไปประเดี๋ยว
เอาตีหน้าบัดนี้คุณครู
พุ่นน่ะ
ตีหน้าก่อนหน่อยนึง เอาแล้ว
ไอเอสิบ่ได้กินเนาะ
เออ <laughs> เอา
จอกสอง
เงินได้บาทดิเด้
ครั้งแรกเลยก็ได้
<laughs> อู้
ได้เลยนะ
กินเบียร์ซะ
ไอเอ
กินเบียร์กินเบียร์
อยากให้เอไปกินเหล้าขาวอยู่ลาวเด้เนาะ
เออเป็นจั่งใด
ขมกว่านี้
บ่
จีน่าก็กินบ่ได้เลย
เอาเฮามากินนั่นปลาหมึกเฮาบัดนี้ นี่
เอาเอิ้นมาไหม
แซ่บๆนี่ เอา
เอาผู้หญิงค่ะเด้เมียเราดิบ่เอิ้นมาคู่ตินะ เอิ้นมานั่งกินคู่นะ เอิ้นเข้ามา
อะไรกินไหม
มาเด้อมาไหมกินน้ำกันยังแซ่บ
อืม
คันมันกินอันเหล้าอยู่ลาวเนี่ยฮ้อนท้องอะไรทำนี่นะ
อืม
กินน้อยเดียวก็ฮ้อนท้อง
เอาซิมเบียร์ไทยไป
เดี๋ยวให้กินกลางคืนอร่อย
อร่อย อ่ะ
ไข่ไหม
อืม
ไข่ไหมได้บน
อันนี้งั้น
ดูไข่นะ
พูน ออกอยู่
ลองเบิ่งไข่เบียร์บ่เป็น
พูนนะธรรมดาวะ เอาน้ำก้อนใส่ ซิมเบียร์ไทยด้วยป่ะนะ โอ้ อยากคนเมาเด้ <laughs> มีอาการจั่งใด
ธรรมดาเด้
บ่
หรือว่ามันอาจจะแบบโดนๆไปมันจึงเมาบ่ถ้าเรากินหลายนะ
แต่ว่าปกติ กินอยู่ลาวแม่นบ่อยู่ลาวเหล้าต้ม
อยู่ลาวกินบ่ได้แท้ๆได้คันบ่ป่นค่ะกินสดๆกินก็จะบ่ได้ยินหลายปานนี้ยินพอแต่
อืม
ส่ำนี้
อืม
กินโอ้
ปุก
ปุกฮ้อนลงเลยเด้
อ่า
ฮ้อนลงเลยแบบว่าขึ้นหัวน้ำตาไหลเลย
เออ ปุกคักเล่นบ่
แต่นี่ได้อยู่
ได้อยู่เท่ากับ
เท่ากับได้
กินให้ตีหน้าก่อน
ไอเอกินแบบนั้นกินกึกบ่เดียวแล้วกั้นหายใจไม่กินนะ แซ่บ หน่อยบ่ทันได้เมาคือว่าอันเงียงอะไรนี่นะ นั่นแน่ <laughs> กึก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  ฮ่ากินน้ำใส่กินน้ำใส่เออ อะไรสิเนี่ย โอ้จับดาบจับเงา เช่นเนี่ย กินเบียร์นี่ยังขมกว่า
มีความสุขบ่ตินามาอยู่ไทย
ความสุขคือมีคนกินเบียร์น้ำนี่นะ เมิดแก้วหนึ่งแล้วเนาะ
อืม
คนละจอก อ่ะบูนเขามากินอันนี้นะมันแห้งไปเลย
ชิมมึงดิ
อันนี้จะเป็นยำเนาะ ยำทะเลจ้า มีซีนนำ ถือว่ายำรวมซะเนาะอันนี้เนาะ จะมีทะเล มันจะเป็นกุ้งกุ้งเล็กตัวเดียวอ่ะ
ชิมเบิ่งเบียร์ดิ
ฟ้าไหม อยากกินข้าว
ชิมเบิ่งซื่อ
ของแท้เด้อว่ามันของปลอม
<laughs>
มีฟอด
โอ้กินอะไรเนี่ย เป็นรสชาติยังไง
ต่างจากเบียร์ลาวเบียร์ลาว
เบียร์ลาวเป็นไง
จะขมกว่านี้
แม่นบ่ กินง่ายบ่เบียร์ไทย
ง่าย
เอา สำหรับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะแบบบ้านๆมิตรภาพบ้านๆต้อนรับน้องติน่า <coughs> ได้เหล้าขาว40ดีกรีบ้านเฮา กับเบียร์กับปลาหมึกเนาะเป็นคอนเทนต์
ยังพันกินให้เบิ่งซ้ำนี่ กินให้เบิ่งก่อนคลิปให้คลิปยาวๆโลด FC คิดฮอด จอจำเอง มันก็จะเป็นยำ น่าจะเป็นยำรวม ยำทะเลนี่แหละ
เอา
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ สิขอจบไปเท่านี้แหละก็สิขอกินขอเมาก่อนเนาะ เมื่อยมาหลายเมื่อยมาเบิดมื้อเขาก็ ถอดเนาะทุกคน
โอเคครับ เอาฮะ ซ้ำเราให้เบิดเอาอีกจักโบกแม่
ซ้ำเรา อันเบิดนี้เลยบ่ได้วะ กึกๆนี่เลยบ่ได้วะ
เอาบ่
ไอเอกก็สิกิน
บ่กินรส <laughs> ญาติกินเหล้าขาวกันแล้วครับพี่น้องน้องตีน่า ยาม
ทุกคนมันหมดแล้ว <laughs> มันคือจืดจัดใช่ปะ
มันเมาป่ะนะ เมามันป่ะ
บ่ได้เมากินปนเบียร์นี่
เอาส่งท้ายส่งท้ายส่งท้าย บอกสุดท้ายครับ
เกือบเต็มจอบ ตามหาคนคอแข็งมากินน้ำเด้อ
โอ้ยอย่าเห็นได้ข่าวว่าเมาหักเด้อตีน่า <laughs>
เฮ้ย
โอเคโอเค ตามโอ้ย สู่ได้เนาะวันนี้นะบ๊ายบาย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเสียยินสวัสดีครับ เสียยินสวนเมลอนครับ